สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเด่นบนนะคะ อ่าก่อนจะมาดูสูตรเด่นบนนะคะสองสูตรเนาะมาดูคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ เห็นตัวเลขไหมคะอ่ะเดี๋ยวแอดจะขยายให้นะคะ สูตรนี้ใช้หลักหน่วยบนนะคะ บวกหน่วยล่างหน่วยล่างอ่าหน่วยล่างกับสิบล่างแล้วก็บวกสองคงที่นะคะ สูตรนี้ใช้ x บวกหนึ่งเนาะ เอามาดูของงวดแรกนะคะ งวดแรกได้เก้ากับศูนย์เข้าที่เลขศูนย์นะคะ ออก ศูนย์ ศูนย์ หก เข้าหลักสิบนะคะ อันนี้ก็เข้าเป็นงวดแรกเนาะ มาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองได้หนึ่งกับสองออกหกหกสองเข้าที่เลขสองหลักหน่วยนะคะ ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามได้สี่กับห้านะคะ ออกหกหกห้าเนาะ เข้าที่เลขห้าหลักหน่วยนะคะ แอตติกสีแดงนี้เพื่อจะให้ดูนะคะว่าส่วนใหญ่มันมาหลักสิบกับหลักหน่วย แล้วก็มีหลักร้อยไหมอะไรเงี้ยนะคะ ไว้เอามาเทียบเนาะ งวดที่สี่นะคะ ได้หนึ่งกับสองออกเก้าหกสองเข้าที่เลขสองหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่ห้านะคะ ได้สี่กับห้าออก ศูนย์ สี่ สี่ เข้าหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ อ่ามาดูงวดที่หกนะคะ งวดที่หกได้หนึ่งกับสองงวดนี้มาสิบกับหน่วยนะคะสองหลักร้อยเราเว้นไว้ก่อนเนาะ เข้าที่สองหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลหน้านะคะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ดได้สี่กับห้าออกแปดสี่สาม เข้าที่เลขสี่หลักสิบนะคะ มาดูงวดที่แปดนะคะ งวดที่แปดได้สองกับสามเข้าที่เลขสามนะคะ ออกหลักหน่วย จากสิบสามงวดแล้วก็มาเป็นหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่เก้านะคะ ได้แปดกับเก้าออกสองศูนย์เก้า เข้าที่เลขเก้าหลักหน่วยเนาะ มาดูงวดที่สิบนะคะ ได้เจ็ดกับแปดออกเจ็ดเจ็ดเก้าเข้าที่เลขเจ็ดหลักสิบนะคะ แล้วก็หลักร้อยด้วยเนาะ อันนี้เราไม่เอานะคะ เหมือน เหมือนงวดนี้เนาะ เบิ้ลหลักร้อยนะคะ ส่วนใหญ่จะมาแค่สิบกับหน่วยนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่สิบเอ็ดได้หกกับสองนะคะ คิดว่าจะมาหลักสิบหรือหลักหน่วย แต่แอดคิดว่าน่าจะมาหลักสิบนะคะ สองตัวนี้ อ่ะ มาดูสูตรนะคะ สูตรก็คือใช้หลักร้อย เอ้ย ไม่ ขออภัยค่ะ ใช้หลักหน่วย หน่วยบนบวกสิบล่าง หน่วยล่างบวกสองคงที่นะคะ ก็จะได้ เก้าบวกสอง บวกสาม แล้วก็บวกสองนะคะ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสี่ สิบสี่บวกสองก็เป็นสิบหก บวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะคะ ขออภัยแอดเขียนผิดเนาะ เป็นเลขเจ็ดเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแอดหาลิควิดก่อน อืมอ่ะ ทีนี้มาดูสูตรที่สองนะคะ ไว้เทียบชนตัวเด่นกันเนาะ สูตรที่สองนะคะ อ่ะ สูตรนี้ใช้ x บวกหนึ่ง แล้วก็บวกสามคง บวกสามนะคะ อ่ะ มาดูงวดแรกนะคะ งวดแรกได้เก้าศูนย์สามออกเก้าหกสองนะคะ เข้าหลักร้อยเนาะ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะคะ มาทั้งร้อยสิบหน่วย แต่แอดจะเอามาเทียบเด่นตัวชนให้นะคะ เอามาดูสูตรงวดที่สองนะคะ ได้สี่ห้าแปด ออกศูนย์สี่สี่ เข้าที่เลขสี่นะคะ หลักสิบหลักหน่วย เพราะเบิ้ลหลังเนาะ ศูนย์สี่สี่ อ่ะ มาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามได้ศูนย์หนึ่งสี่ออก สองสองหนึ่ง เข้าที่เลขหนึ่งนะคะ หลักหน่วย มาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ได้เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง เข้าที่เลขแปดหลักร้อยนะคะ งวดนี้มาดูงวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้า งวดที่ห้าได้สอง สาม หกนะคะ ออก แปด หก สาม งวดนี้มาทั้งสองตัวเลยนะคะ เลขหกกับเลขสามเนาะ เข้าหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เอามาดูงวดที่หกนะคะ ได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ เข้าที่เลขศูนย์นะคะ มาหลักสิบเนาะ ออกสอง ศูนย์ เก้านะคะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ดได้สาม สี่ เจ็ด ออกเจ็ด เจ็ด เก้า เข้าหลักร้อยนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่แปดนะคะ งวดที่แปดได้สอง สาม หก วิธีการคำนวณนะคะ ใช้หลักพัน หลักพันก็คือเลขเจ็ดนะคะ บวกหน่วยล่างก็คือเลขสาม บวกสองคงที่ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะคะ x บวกหนึ่งก็เป็นสาม บวกอีกสามก็เป็นหกนะคะ เห็นไหมอ่ะ ทีนี้มาดูสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเทียบชนนะคะ อาจจะตัวเล็กนิดนึงนะคะ อ่ะ สูตรนี้ได้สอง สาม หก สูตรแรกได้ที่หกกับเจ็ดนะคะ ชนที่เลขหกเนาะ ถ้าชนที่เลขหกนะคะ แอดว่าน่าจะมาสิบกับหน่วยนะหกนะ แต่แอดว่าน่าจะเปอร์เซ็นต์สูงก็คือเลขหกนะคะ เป็นหลักสิบเนาะเดี๋ยวแอดขอไล่ดูสูตรอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะทยอยลงสูตรให้นะคะ เห็นแล้วเนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ